จงถวายพระพรพระสิริ จงถวายพระเกียรติพระกำลังอันคู่ควรพระนามของพระเยโฮวา
ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่สี่เดือนธันวาคม พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในอิสยาห์บทที่ ห้าสิบห้า ข้อที่ แปด ถึงข้อที่ เก้า ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เพราะความคิดของเราไม่เป็นความคิดของเจ้า ทั้งทางของเจ้าไม่เป็นวิถีของเรา พระเจ้าตรัสดังนี้เพราะฟ้าสวรรค์สูงกว่าแผ่นดินโลกฉันใด วิถีของเราสูงกว่าทางของเจ้า และความคิดของเราก็สูงกว่าความคิดของเจ้าฉันนั้น และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในโคโลสีบทที่สี่ข้อที่สองได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า จงขมักเขม้นอธิษฐาน จงเฝ้าระวังอยู่ในการนั้นด้วยขอบพระคุณ และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน สดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบหกข้อที่สิบเจ็ดได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ข้าพระองค์จะถวายเครื่องสักการะบูชาโมทนาพระคุณ แด่พระองค์และร้องทูลออกพระนามของพระเจ้า อาเมน ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เพราะความคิดของเราไม่ใช่ความคิดของเจ้า และทางของเจ้าก็ไม่ใช่ทางของเรา เพราะฟ้าสวรรค์สูงกว่าแผ่นดินโลกอย่างไร ทางของเราก็สูงกว่าทางของเจ้า ในยามที่เจ้าเข้ามาเฝ้าเรา จงจำไว้ว่าเราคือผู้ใด จงอัศจรรย์ใจกับความจริงที่ว่า เจ้าสามารถพูดคุยกับจอมกษัตริย์แห่งจักรวาลได้ทุกเวลา ไม่ว่าเจ้าจะอยู่ที่ใด ลูกเอ๋ย จงซาบซึ้งกับสิทธิพิเศษ อันแสนอัศจรรย์นี้เถิด แม้เราจะยิ่งใหญ่กว่าเจ้ามากมายนัก แต่เรากำลังสอนความคิดของเราให้แก่เจ้า เมื่อเจ้าเข้ามาใช้เวลากับเรา ความคิดของเราก็จะค่อยๆเสริมสร้างความคิดของเจ้า พระวิญญาณของเราคือผู้กำกับกระบวนการนี้ บางครั้งพระองค์ก็นำให้ข้อพระคำผุดขึ้นในความคิดเจ้า และบางครั้งพระองค์ก็ให้เจ้าได้ยินเราพูดกับเจ้าโดยตรง สิ่งนี้จะช่วยเสริมสร้างให้จิตวิญญาณของเจ้าแข็งแกร่ง และเตรียมเจ้าให้พร้อมเผชิญกับทุกสิ่งบนเส้นทางชีวิต ลูกเอ๋ย จงใช้เวลาที่จะฟังเสียงของเรา จงถวายเวลาอันมีค่าของเจ้าเป็นเครื่องบูชาแด่เรา แล้วเราจะเทพรลงมาเหนือเจ้าอย่างมากมายเกินคำทูลขอของเจ้า อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ
และทุกคนที่มองเห็นมันจะเป่าร้องพระสิริ พระสิริเป็นของพระองค์